นี่ เพราะมันกระโดดครับ แปลนเอิดเติดครับผมน้ำที่แห้งแล้วเพื่อทีนี้ครับผม เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งครับว่ามีปลานี่นี่ครับผมนี่ ปลาคอครับ นี่แม่นี่ลีครับผมนี่ ซ้ำปลาคอนแล้วครับผมนี่ไปใช้บ่ได้ครับ <laughs> ครับผมพี่น้อง สวัสดีครับผม ตานาย ห้วยราชมารายงานตัว ยามมือแรงครับผม ตะเวน ประมาณ4 โมงกว่าครับ อยู่ปลายไผ่บุญครับผมตะเวน มื้อนี้ล่มดีครับผมก็เลยพาพี่น้องออกมา ข้างนอกทุ่งไห่ทุ่งนาครับ มาเบิ่งหม่องที่เฮา หม่องปลากระโดดครับ หม่องลอบหม่องไส้ ติดตามครับผม เดี๋ยวไปจอบเบิ่งว่า มีปลากระโดดบ่ครับผมไม่ล่มดีขนาดมื้อนี้ ไม่ไผ่ทิ่มครับ มือลมซะละ เบิ่งดู มีปลามากระโดดจังหน่อยบ่ <laughs> เอาจากตัวเดียวกับพ่อครับใหญ่ๆนะครับผม ทอแข้ง <laughs> เงียบกิ๊บครับผมพี่น้อง สู้พี่น้องเนี่ยกับบอเนาะ เสียงปลากระโดดอยู่ในรอบอยู่ครับผม จอมแจมจอมแจมอยู่ครับ สีโยกดีบ่ครับผมเดี๋ยว ฟังเสียง แต่ว่าน้ำมันติ่งอยู่ครับ น้ำนุ่มน้ำนุ่มน้ำอยู่พี่น้อง คือเศร้าล่ะ <laughs> ปลาน้ำนุ่มน้ำนุ่มน้ำ แต่ว่าน้ำดินอยู่ครับเสียงปลาดินอยู่ครับผม เดี๋ยวเบิ้งมองปลากระโดดก่อนฮะมีปลากระโดดครับ น้องครับมีปลากระโดดตัวหนึ่งครับผม ปลาข้อน้อยครับ เดี๋ยวเบิ้งตายไป โอ้ แห้งแล้วครับแต่ว่าเพิ่นตายครับผม เอาครับผม ตรงนี้เด้ แต่เก้านี่ตกตรงสร้างนี่อุ่นโยนนักๆนะครับแมนโหลด โอแมนซ้ำ พี่น้องครับผม เดี๋ยวปลาใส่ในถุงนะครับ เอา โอ้ย หลุดครับผม มือนี้ล่มๆครับ พี่น้องครับผม ผมสิบอกอันหนึ่งครับ ผมได้ขุดหลุมไว้ครับผม แล้วก็ ขันล่มๆจังสีนะครับ ผมว่าปลาต้องมาบืนครับผม เดี๋ยว พี่น้อง ลุ้นหลุมครับผม หลุมเมืองว่ามีปลามีหยังมาบ่ มัน เปิดหอมไว้เลยครับผม นี่หลุมอยู่นี่ครับผม เดี๋ยว เปิดเบิ่งทางมันก่อนว่ามีทางปลานี่ ปีนมาไปมาบ่ครับ ห้อยเกล็ดอยู่ครับ มีเกล็ด มีเกล็ดหลุดครับผม นี่ เกล็ดมันหลุดครับ เดี๋ยวจะ ให้พี่น้องเบิ่งไอ้ หลุมครับผม มาลุ้นหลุมนำกันพี่น้องมา นี่หลุมยังเว้นมันล่มๆจังซี่นี่ ปลาก็มีสิทธิ์มาได้คือกันครับ มาพี่น้องมา ลุ้นหลุมครับ ผมขุดไว้ได้หลาย พี่น้อง เหลี่ยมๆครับผม ปลาครับ นี่ มันมาลงอยู่ครับผม นี่ ใหม่ๆอยู่ครับผม โอ้ย เดี๋ยว ต้องเข้าไปข้างในครับ หม่องนี้เข้าบ่ได้ครับผม ต้องไปย่างเขาต้องพุ่น มา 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 มาอยู่ครับผม มาอยู่ ต้องเข้าไปทางพี้ครับผม เดี๋ยว สิกลับมาลุ้นหลุมทั้งนั้นครับ ผมคิดอยู่ครับผมว่ามันล่มครับผมพี่น้อง เอาแล้วพี่น้องเอ้ย ปลาเริ่มลงหลุมครับผม เดี๋ยวพาพี่น้องเข้าไป เบิ่งว่าได้จักโตครับผม อันนี้ช่วงยังเว้นนะครับผม เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าเฮาสิมาลุ้นอีก แต่ตอนนี้ลุ้นปลาตอนนี้ได้จักโตครับ เมื่อกี้จักโตบ่ได้นะเบิ่งครับ ไปพี่น้องมา หม่องหนึ่งของปีที่แล้วครับผม บ่ได้ขุดใส่ครับ มันหัวน้ำของเขาครับผม ผมก็เลยมาขุดหลุมนี้ทีเลยครับ นี่ ไหครับผม ย้ายไหลงมาจาก มุมผมครับ เดี๋ยวเบิ่งว่ามีปลายังแน่ขึ้นมาครับผม เดี๋ยว นี่ครับผม นี่ คันเริ่มขึ้นมาจังซี่แล้วนี่ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าเฮาสิมาลุ้นมื้ออื่นเช้าอีกทีหนึ่งครับ พี่น้อง ตอนนี้ต้องเก็บไปเดี๋ยวมันสิตายครับ โอ้ย ดีใจครับผม หมาน เพราะว่าหลุมเพิ่งสิได้กินครับ เก็บก่อนครับผม นี่ยักษ์โต นี่มันขึ้นมาใหม่ๆอยู่ด้วยกัน ตัวดีนะมาไอ้ ขึ้นมาเบิงมาเบิงครับ เพราะว่าขันเฮาบ่มาเบิงนี่มันสิแห้งตายครับ ตัวหอมมื้ออื่นเช้านี่แห้งตายครับผม ตัว ปลาคอครับปีนี้ปลาสิบ่ค่อยใหญ่ครับผม เดี๋ยวสิจับครับ โอ้ ขึ้นมาใหม่ๆอยู่ครับ มันล่มครับผม มื้อนี้มันล่ม เดี๋ยว รุ่นมื้อแลง มื้ออื่นเช้าอีกครับ เอ๊ะ ปลาเข็งปัก นี่ครับ รุ่นมื้อแลง เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าเฮาสิมา เบิ่งว่า สิถืกหยังบ่ครับผม สิมีปลาบืนขึ้นมาบ่ ถ้ามันมีฮอยปลาขึ้นมา อุ๊ย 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 ได้กลิ่นมีปลาขึ้นมาแล้ว มันก็จะขึ้นมานำกันครับผม ปลามันก็จะมาตามกลิ่นกันครับ เอ้า เริ่มแล้วครับผม เริ่มแล้ว หลุมเริ่มแล้ว เอ้า พี่น้อง เดี๋ยวปิดไว้ก่อนครับผม ปิดไว้ครับ นี่ ครับผม จำพ่อครับ เอ้า เดี๋ยวไปลุ้นได้ฟังพุ้นครับ หามีปลาขึ้นนำ ฟันเนี่ยเอาซ้ำนี่แหละครับ มันได้ซ้ำนี่ นี่ครับผม ไป ลุ้นฟังพุ้นมา ไปเลยครับผม ถ้าลมๆ มันสิหนาวๆ ปลามันสิบืนครับผม ผู้เฒ่าเพิ่นก็สิเว้าไว้ว่าปลาสิบืนยามลมๆ หนาวๆ ครับ เออ ไป เพียงภาวนาให้มันถืกครับผม หลุมนั่นครับผมพี่น้อง มา รอบที่ยังว่ารอบนี้ รอบนี้มิดซีรีครับผม รอบนี้มิดซีรี ปลากระโดดกระบ่มีครับผม โอ้ย ลุ้นพี่น้องลุ้น ลุ้นว่ามีปลาบืนขึ้นมาบ่ครับ เกลี้ยงเลยเด้อครับผม บ่มีครับผมพี่น้อง บ่มี บ่มีครับ นี่บ่ได้กินเลยปีนี้ เอาละ หา มันบืนมากครับผม โอ้ อยู่ในนี่ปลามันมีเต้นอยู่ครับ มันปล่อยใส่บ่ได้ จุ่มแจมจุ่มแจม น้ำจะอุ่น อุ้ย พี่น้อง นี่ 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 ขึ้นมานี่ครับ นี่ นี่ มันขึ้นมานี่ครับผม โอ้ มันตายแล้วบ่ โอ้ย เนาะ ตื่นมาตายซ้ำครับผม โอ้ เน่าเลยครับผมพี่น้อง ปลามันเต้นต้อมแต้มต้อมแต้มในนี่แหละครับ โอ้ย ไงก็ดู เบิ่งก็ดูครับ โอ้ย ยามนั้นดิ้นด้อมแด้มด้อมแด้มครับ ผมบาดนี้ก็ดันขึ้นมาตายเอง <laughs> โอ้ย เพิ่นมาเต้นมาหยังกระโดดครับ ไปเบิดแล้วไป พี่น้อง น้ำมันขอนแล้วครับผม มันโดดจ้ำแจมจ้ำแจม เดี๋ยวขึ้นมาไต่ไปดึงเบิ่ง มันเข้ามาแล้วออกไปใส่บ่ได้ที่ละ อู้ พี่น้อง มีอีหลีครับผม มีอีหลี มีอีหลี นี่ นี่ เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งครับ โอ้ย เคี่ยงจันครับ โอ้ เครื่องอัน เครื่องจันนั่นแหละ ถืกแล้ว พี่ เพราะว่าเพิ่นกระโดดครับผม นี่ เพราะว่าเพิ่นกระโดดครับ แป้นเอิดเติดครับผม น้ำสิแห้งแล้วเพิ่นสิหนีครับผม เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งครับ ว่ามีปลา นี่เลยครับผม นี่ นี่ปลาค่อครับ นี่ แม่นอีหลีครับผม นี่ นี่ ซ้ำปลาคอนแล้วครับผม นี่ไปใส่บ่ได้ครับ <laughs> นี่ยักตัว มันอยู่สามสี่ตัวครับ ขึ้นไปตายสองตัว ตัวหนึ่งสองตัวแล้วครับ เดี๋ยวจัดการครับ เอาเนี่ยมาใส่ ซ้ำปลาคอนตัวอยู่ในนี่เนาะ เข้ามาแล้วครับผม เดี๋ยวหาวิธีครับ หาวิธีสิจับเอาครับผม พี่น้อง หอยไว้นี่ก็นะ หอยไว้นี่นะครับ นี่ มียักตัว ว่างานมียักตัวครับผม สามสี่ตัวเนี่ยนะครับ ให้มันได้ตื้มกันไปครับผมพี่น้อง <laughs> ไหน เอ้า เห็นสาม มันมีสี่ดิ เฮ้ย นี่ ตัวแรกครับ เขามาแล้วออกไปใส่บ่ได้ที่แล้วครับ น้ำมันเขินเขา เขินเขาครับผม ไหน ตรงไหนอีกครับ โอ้ย ไม่ลั่น ไม่ โอ้ เพิ่นสิเข้าไปหลีในนี่ครับ เนี่ย ถอดออก เคี่ยงขนาดนี้ ถอดออกมึงดู โอ้ นะครับผม เอ้ย ปลาคอน ซ้ำปลาคอนครับผม <laughs> กระโดด กระโดด หาตัวที่สองครับผม จะเติมกันกับปลาหลุมครับ เอา มันต้องมีสามสี่ตัวครับที่เห็น อยู่ใส อยู่ใสครับ อยู่ใสครับผม ออกมาไหม เขามาหมุนนี่นี่ครับ นี่ ได้อีกแล้วครับผม ดีนะออกมาเบิ่งครับผม มื้อนี้ปลาหลุมปลาหยังครับผม แล้วก็มาพ้อหม่องน้ำที่แขนคอน ใช่ล่ะ จำได้ว่ามีสี่ตัวดิ มาเลยครับ สี่ตัว นี่ นี่ครับ แม่นอีหลีครับผม ตัวที่สี่ครับ นี่ คอสิบ่ใหญ่ครับ ปีน โอ้ย หลุดมือ เรียบร้อยครับ <coughs> ตอนเพิ่นเข้ามาน้ำมันหลายๆ ครับ ออกไปบ่ได้ น้ำลดลงลดลงทีละ อึ๊บ เดี๋ยวให้เอานี่ปิดไว้อีกต่อครับ โอ้ย จะเป็นหอยเอาไก่ <laughs> เดี๋ยวปิดไว้ก่อนครับผมพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานครับ ลงขามก็ลงทุนเลยครับ <laughs> เอาอันนี้มาใส่ครับผม จัน ลงทุนเอาจันมาใส่ครับ เออ นะ หันมาเบิ่งครับผม นี่ปลาหลุม แล้วก็ปลาข่อนหม่องนี่ครับ พี่น้อง นี่ครับผม ถ้าแม่นบ่ออกมา มื้ออื่นเช้าจังมาบ่ครับ ปลาตายแท้ครับผม นี่ นี่ครับ ตายแท้ๆ เลยคันเฮาบ่ออกมาครับผม นี่มื้อมันสิตาย ตัวนี้กระโดดครับ มันเลยแห้งครับ ซุมนี่อยู่ในน้ำ แล้วก็อยู่หลุมก็เพิ่งขึ้นมาครับผม พี่น้อง สัญญาณบ่งบอกว่ามื้ออื่นเช้าหลุมเฮามีลุ้นครับผม หลุมมีลุ้นครับ คันเป็นแนวนี้ครับผม ถ้ามันตัวใหญ่บอก โอ้ ได้หลายเด้อนี่พี่น้อง บ่เป็นหยังครับผม นี่ เอาส่ำนี่แหละครับ เอา ก็ยังดีอยู่ครับ ออกมามันบ่ตายพี่น้อง ติดตามครับผม เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าเฮาสิมาลุ้นใหม่ครับ มื้อนี้บ้านนี้สิไปหาดักหนูก่อน คิดว่าวะ <laughs> ติดตามครับ ตานาย ห้วยราช ศิวะ ศรีแก้วครับผม หลุมเริ่มได้กินแล้วพี่น้อง สวัสดีครับผม จบคลิปเลยครับ เริ่มหมาน หลุมเริ่มหมานพี่น้อง ไปหาแนวอื่นต่อพี่น้อง ติดตามครับผม